I don't know กับคุณ
เมื่อกวีน
I don't know กับจิน
กับ
I don't know
แอปเปิลต้องขายหมูปิ้ง
Life is got to make
ไปดูกัน เฮ้ย อะไรครับกิน ทำไมลูกค้าไม่มาสักทีวะ ผมว่าเราลองปิ้งหมูรอไหมครับ โอ้ได้เลยสิ โอเคนะครับ โอเคเสร็จแล้ว
เดียวในวันที่ใจวุ่นวาย
อะไรครับคุณเขียวผมขอเติมไฟแป๊บ เฮือ ตูม เยี่ยมเลยมามามีอ่ะ เอาล่ะทำการปิดฝา แป๊บนึง
เราเพราะเราชอบกินหมา
โอเค
ภูผาเป็นหมา
ปิดก่อนเลยเอาก็ในเกมก็สิก็คือพวกเราเป็นคนเวียดนาม เอาแหละตอนนี้เราก็ทำการปิ้งหมูปิ้งกันนะครับคุณกรีมว่า
อย่าลืมบอกไอ้แก้มนะ ไอ้แก้มมันชอบเล่น99คืนนี้
พี่แก้มเป็นคนเวียดนาม
หมายถึงแก้มเพื่อนพี่ ไอ้แก้มเพื่อนพี่มันชอบเล่นอยู่นิดนึง
เดี๋ยวนะลูกค้าไม่มาสักทีงั้นขอเติม อันนี้ก่อนแล้วกัน ไอ้หมูปิ้งไม่เสร็จสักทีวะ
เออ
สวัสดีครับ
ขวาคือขวาที่จะยัดเข้าไปนะ
โอ้ว่าไงเอา <coughs> ไม่แอคเสียก่อน <coughs> โอ้ว่าไงครับคุณลูกค้า ผมขอข้าวเหนียวหนึ่งห่อหมูปิ้งสองครับ โอเคครับคุณลูกค้า เฮ้ยแอปเปิลเอาว่าอะไรครับ หมูปิ้งเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วครับ
ขอให้ได้เถอะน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 ะ
นี่ครับ โอเค
ขอให้ได้บัตรม่วงเถอะ
<coughs> ดีนะ
ได้แล้ว วิ่งได้มาสองได้ของได้ของได้ของได้วะเฮ้ย
ไอ้ครับลูกค้า อูมามิ แปลกดีแฮะ เจ้าสิครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนฟืนแป๊บหนึ่ง
ก็อยู่คนเดียวในวันที่ใจ วุ่นวายอารมณ์ก็ไม่รู้ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย เอารูปอะไรดีวะ
เฮ้ย ใส่จัก จักไม่ จักจักจักเฮ้ยอย่า จัก โอเคเสร็จละ โอ้ยจึ๊บ คือ โอเคไฟติดแล้วก็ปิดฝา โอเคเติมไฟเสร็จแล้ว โอเคต่อไปก็คือ ใส่หมูปิ้งลงไป เฮือ จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บโอ้ยเด้งเด้งหมูปิ้งเด้งได้โอ้สุดยอดไปเลย เฮ้ยจุ๊บ เอ้ยเอ้ยหมูปิ้งลอยบนอากาศ โอ้ชิโดก็ดีเลยอ่ะ
เช่าเฟซเช่าเฟซ
โอ้ใช่ เออไม่ใช่สิโอ้ใช่ไปเลยแอปเปิ้ล เอ้ยคุณครับโอ้ยโหนี่ชิต เออ เออ เออโอ้ว่าไงล่ะครับลูกค้า ผมขอข้าวเหนียวหนึ่งห่อหมูปิ้งหนึ่งชิ้นครับ โอ้ได้เลยครับคุณลูกค้า แต่ว่าผมขอถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมครับ อะไรเหรอครับ
อืม
มึงจะซ้ำสแกหาแม่มึงเหรอไอ้สัตว์ โอ้ขอโทษครับ โอเค แอปเปิลเสร็จยัง เออก็เสร็จแล้วครับ รอแป๊บนึงนะครับคุณลูกค้า โอเคครับ
อืม
เอาเสร็จแล้วครับ เอาไปเลยเออเอาหัวกู เออไม่เป็นไรหรอกอีแอปเปิลเดี๋ยวนึงนะ เอ้ยเมื่อกี้ลูกค้าพูดว่าเอากี่อันนะครับ เอาหมูปิ้งหนึ่งชิ้นแล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่งห่อครับ โอเคครับ
จุ๋มตากูเจออีกแล้ว
เออกินเอาไปเลยครับเอ้ยผมลืมจ่ายเงินครับ
ทำไมนักดับเพลิงเยอะจังวะ
โอเคครับ ทั้งหมดกี่บาทนะครับเออทั้งหมดก็
คิดถึงนะครับคนเก่งของพี่
ทั้งหมดก็
ตะกะตะกะตัวกันนะ พี่วางรอน้องนะไม่ใจ พี่เตกลับมายัง
อย่างเลย กี่บาทวะ
เออใช่กูลืมสรุปกูจะซื้อผ้าเต็มอยู่ไหมจ๊ะ ซื้อผ้าเต็ม
โอ้ทั้งหมดก็30 บาทครับคุณลูกค้า โอ้ได้เลยครับ
ไอ้เหี้ยสาวก
แป๊บนึงนะครับ เงินอยู่ไหนวะ นี่ครับคุณพ่อค้า เอาเงินไปเลยครับนี่ครับโอ้เยี่ยมไปเลยเอ้ยเอามา40 บาทนี่หว่า เอ้ยเดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะครับผมขอคิดก่อนว่าต้องทอนกี่บาท เฮ้ยแอปเปิลว่าไงครับ ต้องทอนกี่บาทวะ ก็10 บาทเนี่ยครับ เออว่ะจริงด้วย เอานี่เอาไป โอ้รับได้แล้วโอเคขอบคุณนะครับเดี๋ยวผม งอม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  เซฟอีหลี โอ้ ข้าวเหนียวใกล้หมดแล้ว โอ้ ข้าวเหนียวใกล้หมดแล้ว เติมข้าวเหนียวก่อน เอ้ย ฉันว่านะ หมูปิ้งเรากินกันเลยดีไหม ผมก็ว่าก็ดีครับ เอาละ ได้เวลาเก็บร้านแล้วก็กินซะ โอเคครับ จบ จบแล้ว